ปุจฉาวิสัชนา เรื่อง อะไรที่ทำให้เกิดภพเกิดชาติ วิสัชนาธรรมโดยหลวงปู่หล้า เขมปตฺโต ปุจฉา หลวงปู่ครับ อยากจะขอเรียนถามถึงปัญหาธรรมสัก5 ข้อ ข้อที่1หลวงปู่ครับ อะไรครับ ที่ทำให้เกิดภพเกิดชาติ 2. อะไรครับ ที่ไม่ต้องการเกิดภพเกิดชาติ 3. หลวงปู่ครับ การแผ่เมตตานั้น มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ 4. หลวงปู่ครับ การแผ่เมตตานั้น ช่วยให้คนที่คิดจะปองร้ายนั้น ให้หายได้หรือเปล่าครับ 5. การแผ่เมตตา กับการกรวดน้ำนั้น มีค่าเหมือนกันหรือไม่ครับหลวงปู่ และนี่ก็คือปัญหาธรรมทั้ง5 ข้อ หลวงปู่ ท่านได้วิสัชนาไว้ว่า 1. อุปธิ คือกิเลส และอวิชชา อวิชชาก็แปลว่าความโง่ ความโง่ ก็มีความหมายอันเดียวกัน เป็นตัวทำให้เกิดภพเกิดชาติ 2. การพิจารณาสังขารทั้งปวง ตามความเป็นจริง ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่กลมกลืนกันอยู่ พร้อมกับลมหายใจออก ลมหายใจเข้า ให้ติดต่ออยู่ไม่ขาดสาย อันนี้เอง ที่จะไปทำลายความโง่คืออวิชชา เมื่อทำลายความโง่ คืออวิชชาแล้ว ก็กลายเป็นวิชาอยู่ในตัว แล้วก็เร่งภาวนาพิจารณาเท่านั้น เพื่อจะได้ไม่สงสัย ในโลกทั้งปวง เมื่อไม่สงสัยในโลกทั้งปวงโดยถ่องแท้ โลกทั้งปวงคืออะไร ก็คือสังขารทั้งปวงนั่นเอง เกิดขึ้นมาแล้ว ก็แปรปรวนแตกสลายไป หยาบก็แตกสลายไปตามหยาบ ละเอียด ก็แตกสลายไปตามละเอียด แม้ผู้รู้อยู่ในขณะปัจจุบันนี้ ก็เกิดขึ้นแปรปรวน แตกสลายอย่างเร็วที่สุด ฉะนั้น ผู้รู้ในอดีต ผู้รู้ในอนาคต ผู้รู้ในปัจจุบัน จึงเป็นสังขารอันละเอียดมาก ท่านผู้ใดไม่ยึดถือผู้รู้ทั้งอดีต ทั้งอนาคต ทั้งปัจจุบัน ว่าเป็นเรา เขา สัตว์ บุคคลแล้ว ท่านผู้นั้นก็ข้ามทะเลหลงไปด้วยพระปัญญาญาณ แบบไม่มีรอยแล ก็ไม่ต้องพามหาภพมหาชาติ 3. ที่ถามว่าการแผ่เมตตานั้นมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ เพื่อจะไม่ให้จิตใจของตนมีพยาบาทและเบียดเบียน เมื่อจิตใจของตนไม่มีพยาบาทและเบียดเบียนแล้ว ใจก็อยู่เป็นสุข ธรรมที่เป็นคู่กันกับใจในตอนนี้ก็เป็นสุข และอีกประการหนึ่ง ผู้แผ่เมตตาอยู่ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน ก็คือผู้นั้นแหละ เป็นพรหมทั้งกาย วาจา ใจ จิตผู้นั้นก็รวมเป็นสมาธิง่าย หน้าตาก็ผ่องใส เวรภัยจะมาก่อใหม่ก็ไม่มี เทวดาก็รักษา มิตรสหายก็มาก สัตว์ทั้งหลายก็กลัวอำนาจความไม่เบียดเบียน และไม่ตายด้วยพิษเขี้ยว งา และสาตราวุธ โดยใจความที่เรียกกันหยาบๆว่า ตายโหง เว้นไว้แต่โรคชรา และพยาธิต่างๆเท่านั้น ถ้าไม่พ้นทุกข์โดยด่วนในชาตินี้ ก็ไม่เกิดในครรภ์ต่อไป ได้เกิดเป็นกายทิพย์ ใจทิพย์ ในพรหมโลกโดยไม่สงสัย 4. ที่ถามว่าการแผ่เมตตานั้นช่วยให้คนที่คิดจะปองร้ายนั้นหายได้หรือเปล่า ถ้าหากเขาจะมาก่อใหม่ในชาตินี้ก็สามารถหายได้ ถ้าหากว่าเราได้สร้างกับเขามาชาติก่อนๆอย่างหนักๆก็เบาลง ถ้าอย่างกลางๆก็เบาลงอีกเหลือนิดเดียว ถ้าอย่างละเอียดนิดเดียวก็หายไปเลย และข้อสุดท้ายที่ถามว่าการแผ่เมตตากับการกรวดน้ำนั้นมีค่าเหมือนกันหรือไม่ มีค่าเหมือนกัน คำว่ากรวดน้ำก็คือ กรวดน้ำใจนั่นเอง จะเอาน้ำภายนอกหยดลง หรือไม่ก็ไม่เป็นปัญหา ย่อมมีคุณค่าเสมอกัน กับการแผ่เมตตา กับการอุทิศกุศลผลบุญ ผู้มีปัญญาน้อย ก็สะสมอุทิศขึ้นไปอีกส่วนหนึ่ง ควรอธิษฐานอย่างไร เมื่อทำทาน การทำบุญต้องให้รู้จักเจตนาของตน ว่าทำเพื่ออะไร เป็นเจ้าหัวใจ ทำเพื่อพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร คือพระนิพพาน อันนี้เป็นคิวสำคัญมาก คิวก็ดี ความประสงค์ก็ดี เจตนาก็ดี ความสัตย์ที่ตั้งไว้ก็ดี ความอธิษฐานที่ตั้งไว้ก็ดี ก็มีความหมายอันเดียวกัน ส่วนสิ่งของที่เราจะเอาไปบริจาคทานนั้น ถ้าหากว่าทำกับพระปฏิบัติเคร่งครัดในธุดงควัตร หากว่าเป็นเกี่ยวกับจีวร เราก็ต้องบังสกุล การบังสุกุลมีหลายอย่าง แบบหนึ่ง บังสกุลไว้ที่ทางจงกรมของท่าน หรือที่บริเวณกุฏิท่าน หรือที่บันไดท่าน แล้วเอาใบไม้เป็นพาดไว้ เพื่อให้เป็นเครื่องหมายว่าบังสุกุล อีกแบบหนึ่ง เอาไปบังไว้ในศาลาประชุมสงฆ์ แล้วหนทางหรือประตูเข้าวัด ส่วนอาหารนั้น ท่านผู้ถือธุดงค์เคร่ง ท่านก็ยินดีอันตกลงในบาตร ส่วนโรงครัวนั้น ถ้าวัดใหญ่โตระโหฐาน มีพระมาก ก็เว้นในการทำอาหารไม่ได้ แต่ท่านก็มีขอบเขตอยู่ ฉันหนเดียวด้วย ที่เรียกว่า นั่งอาสนะเดียว ฉันในบาตรด้วย ผู้ที่ฉันในบาตรเคร่งเอารวมลงทั้งหวานและขาวด้วย ไม่ได้ใส่ฝาบาตร ทีนี้การอธิษฐาน มันก็ต้องเอาเจตนาของเราเป็นประมาณ เป็นภาษาไทย ภาษาใจเราก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้นั้น มันอยู่ต้นมือที่เราจะมุ่งบริจาคแล้ว ส่วนปัจจัยนั้น ถ้าจะให้สะดวกกับองค์ท่านแท้ เราก็ต้องเอาธนาณัติ ตั๋ว หรือเช็ค ส่วนจะน้อยหรือมาก มันก็ขึ้นอยู่เท่าที่เราศรัทธา อันเป็นเจตนาของเรา ส่วนมีเจตนาเพื่อพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่มาเกิดอีกนั้น คำว่าไม่มาเกิด คือไม่มาเกิดในวัฏสงสาร คำว่าวัฏฏะสงสาร หมายเอาพรหมโลกลงมา จนถึงสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์ในนรก และเพื่ออุทิศให้บิดามารดา ตลอดทั้งผู้มีพระคุณ หรือทั่วทั้งไตรโลกธาตุ อันนั้นเป็นเจตนาดีแล้ว ถึงแม้ของบริจาคทานเราเล็กน้อย ก็ไม่ขัดข้องต่อธรรมะ ยิ่งได้บุญทวีคูณเหมือนเดิม ถ้าทำมากก็ยิ่งได้มาก การอุทิศบุญให้แต่ท่านผู้อื่น บุญไม่ได้หมดไป มีแต่ได้ทวีมาก แม้ข้าวเมล็ดเดียว จะอุทิศถึงไตรโลกธาตุก็ได้ ไม่ว่าทำบุญประเภทไหน ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ตาม ขณะจิตเดียวก็ตาม อุทิศให้ไตรโลกธาตุได้ทั้งนั้น ท่านเหล่านั้นจะได้รับหรือไม่ได้รับ แต่ผู้อุทิศให้ท่วมไม่เสีย แล้งไม่เสีย แล้วการทำบุญส่วนตัวก็ดี หรือบุญอุทิศก็ดี ทำเพื่อรู้แจ้งพระนิพพานโดยด่วนนั้น มีอานิสงส์มาก หาประมาณไม่ได้ และก็เป็นปัญญาไปทางลัดด้วย แต่ผู้สร้างบารมีแก่กล้ามาแล้ว จึงพอใจต้องการอย่างนั้น